กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมา ธรรมที่เป็นกุศลก็มีธรรมที่เป็นอกุศลก็มี ธรรมไม่เป็นทั้งกุศลและอกุศลก็มี สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา อาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมา ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นสุขก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกเป็นทุกข์ก็มี ธรรมที่ประกอบด้วยความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี วิปากธรรมา วิปากธรรมธรรมา เนวาวิปากนาวิปากธรรมธรรมา ธรรมที่เป็นผลก็มี ธรรมที่เป็นเหตุแห่งผลก็มี ธรรมที่ทั้งไม่เป็นผลและไม่เป็นเหตุแห่งผลก็มี อุปาเทนุปาทานิยาธัมมา อนุปาเทนุปาทานิยาธัมมา อนุปาเทนานุปาทานิยาธัมมา ธรรมที่ถูกยึดมั่นและเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ที่ไม่ถูกยึดมั่นแต่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี ธรรมที่ทั้งไม่ถูกยึดมั่นและไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็มี สังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมา อาสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมา อาสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมา ธรรมที่เศร้าหมองและเป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี ธรรมที่ไม่เศร้าหมองแต่เป็นที่ตั้งแห่งความเศร้าหมองได้ก็มี สาวิตากสาวิจาราธัมมา อวิตกวิจารมาตาธัมมาอวิตกวิจาราธัมมา ธรรมที่มีวิตกคือความตรึกและมีวิจารคือความตรองก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกมีแต่วิจารก็มี ธรรมที่ไม่มีทั้งวิตกและวิจารก็มี ปีติสังหคตาธัมมา วิโมติสุขสังหคตาธัมมา ปริสุทธุเปกขาสังหคตาธัมมา ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความอิ่มเอิบใจเอิบอิ่มใจก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความสุขก็มี ธรรมที่เป็นไปพร้อมกับความวางเฉยก็มี ญาณทัสสเนนะปังหตพาธัมมา ปริกรรมภาวนายปังหตพาธัมมา เนวายานทัสสเนนานะปริกรรมภาวนาย ปังหตพาธัมมา ธรรมที่พึงละด้วยญาณทัศนะก็มี ธรรมที่พึงละด้วยบริกรรมภาวนาก็มี ธรรมที่ละไม่ได้ทั้งด้วยญาณทัศนะและด้วยบริกรรมภาวนาก็มี ญาณทัสสเนนะปังหตปาเหตุกาธัมมา ปริกรรมภาวนายปังหตปาเหตุกาธัมมา เนวายานทัสสเนนานะปริกรรมภาวนาย ปังหตปาเหตุกาธัมมา ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยญาณทัศนะก็มี ธรรมมีสาเหตุที่พึงละด้วยบริกรรมภาวนาก็มี ธรรมมีสาเหตุที่ละไม่ได้ด้วยญาณทัศนะและไม่ได้ด้วยบริกรรมภาวนาก็มี อาจายคามิโนธัมมา อาปัจจยคามิโนธัมมา เนวาจยคามิโน นาอปัจจยคามิโนธัมมา ธรรมที่นำไปสู่การสั่งสมก็มี ธรรมที่นำไปสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี ธรรมที่ไม่นำไปทั้งสู่การสั่งสมและสู่ความปราศจากการสั่งสมก็มี เสขธรรมา อาเสขธรรมา เนวเสขานาเสขาธรรมา ธรรมที่เป็นของอริยบุคคลผู้ยังต้องศึกษาอยู่ก็มี ที่เป็นของผู้บรรลุอรหัตผลซึ่งไม่ต้องศึกษาแล้วก็มี ธรรมที่ไม่เป็นทั้งของผู้ยังต้องศึกษาและผู้ไม่ต้องศึกษาก็มี ปาริตาธัมมา มหาคตาธัมมา อัปปมานาธัมมา ธรรมที่ยังเล็กน้อยก็มี ธรรมที่ถึงภาวะใหญ่แล้วก็มีธรรมที่ประมาณไม่ได้ก็มี ปาริตารัมมนาธัมมา มหาคตารัมมนาธัมมา อัปปมานารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีสภาวะที่ยังเล็กน้อยเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะที่ถึงภาวะใหญ่แล้วเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะอันประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์ก็มี หินาธัมมา มัชฌิมาธัมมา ปาณิตาธัมมา ธรรมอย่างสามก็มีธรรมอย่างกลางก็มี ธรรมอย่างประณีตก็มี มิจฉาตานิยตาธัมมา สัมมาตานิยตาธัมมา อนิยตาธัมมา ธรรมที่แน่นอนฝ่ายผิดก็มีธรรมที่แน่นอนฝ่ายถูกก็มีธรรมที่ไม่แน่นอนก็มี วิมุตติมาคารัมมนาธัมมา วิมุตติมาคาเหตุกาธัมมา วิมุตติมาคาธิปติโนธัมมา ธรรมที่มีวิมุตติมาเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีวิมุตติมาเป็นเหตุก็มี ธรรมที่มีวิมุตติมาเป็นประธานก็มี อุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมา อุปาทิโนธัมมา ธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็มีธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นก็มี ธรรมที่จะเกิดขึ้นก็มี อติตาธัมมา ปัจจุปันนาธัมมา อนาคตาธัมมา ธรรมที่เป็นอดีตก็มีธรรมที่เป็นปัจจุบันก็มี ธรรมที่เป็นอนาคตก็มี อติตารัมมนาธัมมา ปัจจุปันนารัมมนาธัมมา อนาคตารัมมนาธัมมา ธรรมที่มีอดีตเป็นอารมณ์ก็มีธรรมที่มีปัจจุบันเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีอนาคตเป็นอารมณ์ก็มี อาชตาธัมมา พหิทธาธัมมา อาชตาพหิทธาธัมมา ภายในก็มีธรรมภายนอกก็มีธรรมทั้งภายในและภายนอกก็มี อาชาตารัมมนาธรรมา พหิทารัมมนาธรรมา อาชาตาพหิทารัมมนาธรรมา ธรรมที่มีสภาวะภายในเป็นอารมณ์ก็มีธรรมที่มีสภาวะภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี ธรรมที่มีสภาวะทั้งภายในและภายนอกเป็นอารมณ์ก็มี สานิทัสนาสัพปฏิฆาธรรมา อานิทัสนาสัพปฏิฆาธรรมา อานิทัสนาปฏิฆาธรรมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มี ธรรมที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ก็มี ธรรมทั้งที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ก็มี กุศลธรรมาพระธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลให้ผลเป็นความสุข อกุศลธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ อัพยากตาธรรมาธรรมทั้งหลายที่เป็นอัพยากฤตเป็นที่กลางกลางอยู่ กาตเมธรรมากุศลธรรมเหล่าใดเป็นกุศล ยาสมิงสมัยเยในสมัยใด วัตถุกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตัง วัตถุกามาวจรกุศลจิตที่รวมด้วยโสมนัสคือความยินดี ญาณสัมปยุตตังประกอบด้วยญาณคือปัญญาเกิดขึ้นปรารภอารมณ์ใดๆโพธรูปารัมมนังวางมีอารมณ์ทางรูปก็มีก็ดีสัทธารัมมนังวางมีอารมณ์ทางเสียงก็ดีคันธารัมมนังวางอารมณ์ทางกลิ่นก็ดี รสารัมมนังวางอารมณ์ทางรสก็ดีโผฏฐัพพารัมมนังวางอารมณ์สัมผัสกายก็ดี ธรรมารัมมนังวางอารมณ์นึกคิดทางใจก็ดี ยังยังวาปนาราปตาสมิงสมเยสัมผัสโส ติ ในสมัยนั้นสัมผัสและ ไม่ฟุ้งซ่านย่อมมี เยวาปนาตาสมิงสมเยอีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้นธรรมเหล่าใด อัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปนนาอรูปิโนธัมมา แม้อื่นมีอยู่เป็นธรรมที่ไม่มีรูปอาศัยกันและกันเกิดขึ้น อิเมธัมมากุศลาติธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ให้ผลเป็นความสุขปัญจขันธาขันธ์ห้าคือ รูปขันโทรูปขันธ์รูปกายรูปความคิด เวทนาขันโทเวทนาขันธ์ความเสวยอารมณ์ทางกายและใจ สัญญาขันโทสัญญาขันธ์ความจำได้หมายรู้ สังขารขันโทสังขารขันธ์ความนึกคิดปรุงแต่ง วิญญาณขันโทวิญญาณขันธ์ความรู้แจ้งในอารมณ์ตถาคตโมรูปขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดรูปขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินเจรูปังรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตปัจจุบันนานาคตังที่เป็น อนาคตอาชตังวาปหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม หีนังวาปณิตังวาเลวก็ตามประณีตก็ตามยังโทเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติโรปขันโทเรียกว่าโรปขันตาถคตโมเวทนาขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดเวทนาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาจิเวทนาเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุบันนาวาอนาคตาวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันและอนาคตอาชตาวาปหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เอนาวาปณิตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตามยาโทเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ขาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติเวทนาขันโทเรียกว่าเวทนาขันธ์ตถาคตโมสัญญาขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดสัญญาขันธ์เป็นอย่างไร ยากาเจโรปสัญญารูปสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุบันนาวาอนาคตาวาที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต อาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เอนาวาปณิตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยาทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม ตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติสัญญาขันโทติเรียกว่าสัญญาขันธ์ตาถคตโมสังขารขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดสังขารขันธ์เป็นอย่างไร เยเกจิกายสังขารากายสังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตาวาปัจจุบันนาวาอนาคตาวาที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคต อาชตาวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกาวาสุขุมาวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม เอนาวาปณิตาวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม เยทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตาม กาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกันอายังวุจติสังขารขันโทติเรียกว่าสังขารขันธ์ ตถาคตโมจักขุวิญญาณขันโทบรรดาขันธ์ทั้งหมดจักขุวิญญาณขันธ์เป็นอย่างไร ยังกินจิจักขุวิญญาณังจักขุวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง อตีตังวาปัจจุบันนังวาอนาคตังวา ที่เป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตอาชตังวาพหิทาวาภายในก็ตามภายนอกก็ตามโอลาริกังวาสุขุมังวาหยาบก็ตามละเอียดก็ตาม ทีนังวาปณิตังวาเลวก็ตามประณีตก็ตาม ยังทุเรวาสันติเกวาอยู่ไกลก็ตามอยู่ใกล้ก็ตามตาเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายนกล่าวร่วมกัน อายังวุจติจักขุวิญญาณขันโทติเรียกว่าจักขุวิญญาณขันธ์ สังขโมอสังขโมการสงเคราะห์การไม่สงเคราะห์คือสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์แล้ว อสังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ สังคหิเตนะสังคหิตังสิ่งที่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ได้ อสังคหิเตนะอสังคหิตังสิ่งที่ไม่สงเคราะห์เข้ากับสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้
สัมปโย
โควิปโยโคการอยู่ด้วยกันกันพลัดพรากกันคือสัมปยุตเตนะวิปยุตตังการพลัดพรากจากสิ่งที่อยู่ด้วยกัน วิปยุตเตนะสัมปยุตตังการอยู่ร่วมกับสิ่งที่พลัดพรากไปอสังคหิตังจัดเป็นสิ่งที่สงเคราะห์ไม่ได้ ชาปัญญติโยบัญญัติหกประการอันบัณฑิตผู้รู้พึงบัญญัติขึ้นคือ ขันธปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นหมวดหมู่กันเรียกว่าขันธ์มีห้า อายตนะปัญญติการบัญญัติธรรมอันเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์และไม่ทุกข์เรียกว่าอายตนะมีสิบสอง ธาตุปัญญติการบัญญัติธรรมที่ทรงตัวอยู่เรียกว่าธาตุมีสิบแปด สัจจปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงเรียกว่าสัจจามีสี่อินทรียปัญญติการบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่เรียกว่าอินทรีย์มียี่สิบสอง ปุคคลปัญญติการบัญญัติจำพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลายอิตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญติบุคคลบัญญัติของบุคคลมีเท่าไร สมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตผู้พ้นในการบางคราวผู้พ้นอย่างเด็ดขาด โกปธรรมโมอโกปธรรมโมผู้มีธรรมที่กำเริบได้ผู้มีธรรมที่กำเริบไม่ได้ ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมผู้มีธรรมที่เสื่อมได้ผู้มีธรรมที่เสื่อมไม่ได้
เจตนา
พระโพอนุราคณาพระโพผู้มีธรรมที่ควรแก่เจตนาผู้มีธรรมที่ควรแก่การรักษา โอโทชโนโคตรภูผู้เป็นปุถุชนผู้พร่ำโคตรพโยปรโตอภโยปรโตผู้เว้นชั่วเพราะกลัวผู้เว้นชั่วไม่ใช่เพราะกลัว ภาภาคมโนอภาภาคมโนผู้ควรแก่มรรคผลนิพพานผู้ไม่ควรแก่มรรคผลนิพพาน นิยโตอนิยโตผู้เที่ยงผู้ไม่เที่ยงปฏิปันนโกภเลติโตผู้ปฏิบัติอริยมรรคผู้ตั้งอยู่ในอริยผล อรหะอรหัตตายปฏิปันโนผู้เป็นพระอรหันต์ผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระอรหันต์ ปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาถาปรมาเทนาติ ค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาทคือความหมายอันแท้จริงหรือ อามันตาถูกแล้วโยสาจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลปติ สาจิกาถาปรมาเทนาติปรมาคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่ค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาณคือความหมายอันแท้จริงอันนั้นหรือนาหิเอวังวัตเพท่านไม่ควรกล่าวอย่างนั้น อาจานาหิเนกหังอันจิปุคโลอุปลปติสัจฉิกาตาปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตเพ โยสัจฉิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลปติ คาถาปรมาเทนาติเมชาท่านจงรู้นิกหาการข่มปรามเถิดถ้าท่านค้นหาบุคคลไม่ได้โดยประมาณคือโดยความหมายอันแท้จริงแล้วท่านก็ควรกล่าวด้วยเหตุนั้นว่าปรมาณ คือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาณ คือโดยความหมายอันแท้จริงนั้นคำตอบของท่านที่ว่าปรมาณคือความหมายอันแท้จริงอันใดมีอยู่เราค้นหาบุคคลนั้นไม่ได้โดยประมาณคือโดยความหมายอันแท้จริงอันนั้นจึงผิดเจเกเจกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าเป็นกุศลสัพเพเตกุศลมูลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีกุศลเป็นมูล สัพเพเตธัมมากุศลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดก็เป็นกุศล เยเกจิกุศลธรรมาธรรมบางเหล่าเป็นกุศล สัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา ธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีมูลอันเดียวกันกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล เยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาอีกอย่างหนึ่งธรรมเหล่าใดมีมูลอันเดียวกับธรรมที่มีกุศลเป็นมูล สัพเพเตธัมมากุศลาธรรมเหล่านั้นทั้งหมดเป็นกุศล อตีตเหตุปัจจโยธรรมที่มีอดีตเหตุเป็นปัจจัย รูปารัมมณปัจจโยธรรมที่มีรูปารมณ์เป็นปัจจัย ขันธาธิปติปัจจโยธรรมที่มีฉันทาธิบดีเป็นปัจจัย อนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยไม่มีอะไรขั้นในระหว่าง สมนันตรปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยมีที่สุดเสมอกัน สหชาตปัจจโย ธรรมที่เกิดพร้อมกับปัจจัย อัญญมัญญปัจจโยธรรมที่เป็นปัจจัยของกันและกัน นิสยปัจจโยธรรมที่มีนิสัยเป็นปัจจัยอุปนิสัยปัจจโยธรรมที่มีอุปนิสัยเป็นปัจจัยโอเรชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดก่อนเป็นปัจจัยปัจฉาชาตปัจจโยธรรมที่มีการเกิดภายหลังเป็นปัจจัยอาเสวนาปัจจโยธรรมที่มีการเสพเป็นปัจจัย กายกรรมปัจจโยธรรมที่มีกายกรรมเป็นปัจจัยวิปากปัจจโยธรรมที่มีวิบากเป็นปัจจัยกวลิงกาหารปัจจโยธรรมที่มีกวลิงการาหารเป็นปัจจัยจักขุนทริยปัจจโยธรรมที่มีจักขุนสีเป็นปัจจัย โลกุตระฌานปัจจโยธรรมที่มีโลกุตระฌานเป็นปัจจัย โสตาปฏิมาคปัจจโยธรรมที่มีโสตาปฏิมาเป็นปัจจัยสัมปยุตตปัจจโยธรรมที่มีการประกอบเป็นปัจจัย วิปยุตตปัจจโยธรรมที่ไม่มีการประกอบเป็นปัจจัย อาทิปัจจโยธรรมที่มีปัจจัยนาทิปัจจโยธรรมที่ไม่มีปัจจัยวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ปราศจากเป็นปัจจัยอวิคตปัจจโยธรรมที่มีการอยู่ไม่ปราศจากเป็นปัจจัย นิโรธปัจจโยธรรมที่มีความ ดับเป็นปัจจัยนิพพานปัจจโยธรรมที่มีนิพพานเป็นปัจจัย